สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ เก้าสิบแปด แว่นแคว้นเขาทมิฬ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Read Manga ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย สำนักเจี้ยหนาน เป็นสำนักโบราณที่ตั้งอยู่ ตรงกึ่งกลางของทวีป ที่แห่งนี้เป็นสำนักที่รวมเหล่าจอมยุทธอัจฉริยะแห่งยุคไว้ ไม่ว่าจะเป็นแคว้นใดก็ตาม ผู้คนขนานนามสำนักนี้ว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งจอมยุทธ ที่ใดก็ตามที่มีแสงสว่างส่องถึง ก็ย่อมมีเงามืดอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสถานที่ตั้งของสำนักเจี้ยหนาน ก็ตั้งอยู่ที่ในที่ไม่ธรรมดา โดยตั้งอยู่ที่แว่นแคว้นเขาทมิฬ หากพูดถึงแว่นแคว้นเขาทมิฬ ก็คงต้องกล่าวถึงว่ามันเป็นที่รวบรวมแหล่งโสมมต่างๆ เพราะไม่มีกฎบังคับใช้ที่นี่เลยแม้แต่น้อย กองทัพจากแคว้นต่างๆ ทำการศึกกันเพื่อที่จะยึดครองที่นี่มาเป็นของตนเอง เพื่อผลประโยชน์ ผู้ที่อ่อนแอ ก็เป็นเพียงสุนัขไร้ค่า ที่ถูกข่มเหง ปล้นจี้และชิงทรัพย์ ความยุติธรรมไม่มีอยู่ในที่แห่งนี้ มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้ทุกสิ่งไปครอบครอง แว่นแคว้นเขาทมิฬ จุดกึ่งกลางทะเลทราย บ้าจริง พวกเราดันมาเจอกับพายุสลาตันทมิฬ ทุกคน หาที่ยึดเร็วเข้า ชีวิตของพวกเราสำคัญกว่าสิ่งของภายนอก อดทนไว้นะ ทุกคน รอจนกว่าพายุสลาตันมันจะผ่านพ้นพวกเราไป อ้า ไม่นะ ของรักของอัว ท่านหัวหน้า ท่านเสียสติไปแล้วงั้นหรือครับ ท่านจะตายเอานะ ตายงั้นหรือ แม้ว่าอัวจะต้องตายก็มิยอมปล่อยของรักของอัวไปหรอกนะ เหวอ พระเจ้า ช่วยอัวด้วย อัวยังมิมีศรีภรรยาเป็นตัวเป็นตนเลย ไม่ ไม่ ต้องเป็นพระเจ้าที่ไล่ก็ไล่ จะเป็นเทวลาผีสางอะไรก็ไล่ ช่วยอัวด้วย จาก ปีศาจปีศาจปรากฏตัวมาแล้ว จุบ จึง พระเอกได้มาช่วย เท่าแก่ไว้นะครับ หรือว่าจะเป็น พระเจ้า ฝึบ ผู้มีพระคุณ ขอบคุณในความเมตตาของท่าน อัวจะตอบแทนท่าน โรยร่างกายของอัวเลยขอรับ อ่า มีผู้มีพระคุณ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ข้าหิวเหลือเกิน ขอเนื้อให้ข้ากินเถอะ ดังที่อัว คาดการไว้ ท่านจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ กระเพาะของท่านช่างแตกต่างจากคนทั่วไปยิ่งนัก ผู้มีพระคุณ ท่านกินไล่ตามที่ต้องการเลยนะขอรับ อัวชื่อตัวหมา และผู้มีพระคุณมีนามว่าอะไรงั้นหรือครับ ท่านจักไปที่ใดกัน ข้าคือเสี่ยวเอี้ยน ข้ากำลังมุ่งหน้าไปที่สำนักเจี้ยหนาน สำนักเจี้ยหนานนั่นหรือครับ มันอยู่คงละทางเลยนะขอรับ ท่านมิมีแผนที่งั้นหรือครับ และแม้ว่าท่านจะไปถูกทาง แต่ท่านก็มิมีสัมภาระติดตัวเข้ามายังแคว้นแว่นแคว้น เขาทมิฬเลยแม้แต่น้อย ท่านก็คงจะมิรอดอยู่ลี สิ่งของกับแผนที่งั้นหรือ เรื่องมันค่อนข้างยาวน่ะ ตาเฒ่าหน้าหลัน นี่ไม่ฉลาดเหมือนหน้าตาเลยแฮะ เอาแผนที่กับสูตรอาหารเพื่อสุขภาพ ของผู้สูงอายุมาเขียนรวมกันในแผ่นเดียว อายุยืนยาวเดินไป สองพัน กรัม ใส่ข้าวดำ ไปทางทิศเหนือ ต้มดำแยกกับทิศใต้ ตัดตะขาบไปทางด้านขวา จากนั้น พอข้าเข้ามาภายในเมือง ขอบคุณท่านจอมยุทธมากนะครับ อ๋อนะคะ ที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะชดใช้ด้วยร่างกายของข้านะคะ เจ้าไม่ต้องตอบแทนข้าหรอกนะ อ่า แย่แล้ว แหวนเก็บของของข้าถูกผู้หญิงคนนั้นขโมยไปเป็นแน่ ฮึฮึ เหตุใดจู่ๆจึงได้ขึ้นราคาเช่นนี้กัน หากจะซื้อก็เอาไป ไม่ซื้อก็ออกไป เกะกะหน้าร้าน อ้า บ้าเอ้ย เงินก้อนสุดท้ายของข้าโดนขโมยไปแล้ว ชุดอันล้ำค่าของข้าแลกได้เพียงซาลาเปาสามลูก ช่างชั่วช้ายิ่งนัก เสี่ยวเอี้ยน ข้าลืมบอกสิ่งสำคัญแก่เจ้าไป แว่นแคว้นนี้ผู้คนต่างเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ เพกุบาย เต็มไปด้วยการหลอกลวง เจ้าควรระวังตัวให้ดีล่ะ ฮือฮือฮือเหตุใดท่านจึงไม่บอกข้าก่อนหน้านี้ล่ะครับท่านอาจารย์ เกล็บ ฮือฮือฮือฮ่าฮ่าฮ่า ผู้มีพระคุณ พอเถอะ ท่านมิต้องเล่าให้ข้าฟังเลี้ยว อย่าร้องไห้ไปเลยนะครับท่าน อย่างไรก็ตาม พวกอั๊วกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เมือง ราผนึกดำ มันก็มิใกล้มิไกลกับสำนักเจียหนานขอรับ หากผู้มีพระคุณมิขัดข้องสิ่งใดก็ไปกับพวกอั๊วไล่นะขอรับ ข้าไม่ขัดข้องขอบใจพวกท่านมาก หวังว่าข้าคงไม่โดนหลอกอีกนะ ผู้มีพระคุณจะเดินทางไปด้วยกับพวกเรา มันเยี่ยมไปเลย เรามีผู้คุ้มกันฝีมือฉมังคุ้มกันให้พวกเราเลี้ยว ที่แท้ก็เขาก็เอาข้าเป็นไม้กันหมา แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยข้าก็มีที่พักและมีอาหารไว้ให้ข้ากิน อาจารย์ครับ ท่านตื่นอยู่หรือเปล่าครับ สิ่งที่ข้าเห็นในวายุสลาตันทมิฬคืออะไรกันแน่ หรือว่าข้าจะตาฝาดไปเอง มันช่างเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดยิ่งนัก แกจับข้ามาเพราะเหตุใดกัน ข้าเป็นเพียงระดับนักพรตเท่านั้นเอง แคะแคะแคะ ข้ามิสนใจพลังปราณของแกหรอกนะ สิ่งที่ข้าสนใจคือพลังวิญญาณของแกต่างหาก เจ้าจะมาเป็นเหยื่อให้แก่หอวิญญาณ อา แม้ว่าจะเป็นอะไรแม้ว่าจะเป็นเอี้ยวฐานก็หนีไม่พ้นหรอก หือ อาจารย์งั้นหรือ ตึก ตั้งแต่ตอนนั้นมาท่านอาจารย์ก็ปกปิดกลิ่นอายและซ่อนตัวอยู่ แต่ภายในแหวน มันเหมือนกับว่าท่านอาจารย์กำลังซ่อนตัวอยู่ หอวิญญาณมันคืออะไรกันแน่ พลังของมันจะต้องแข็งแกร่งมากเป็นแน่ สามวันต่อมา เมืองตราผนึกดำ พวกเรามาถึงแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า พวกเรานี่มังช่างโชคดีเสียจริง ตั้งแต่ผ่านวายุสลาตันมาไล่ก็ไม่เจอสิ่งใดอีกแลอีกเลย แม้แต่โจร ข้าไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่า ในแว่นแคว้นของเขาทมิฬจะมีเมืองที่ใหญ่โตเช่นนี้ ใช่แล้วขอรับ เมืองตราผนึกดำ เป็นเมืองที่มีตลาดประมูลตราผนึกดำที่ใหญ่ที่สุดในแว่นแคว้นเขาทมิฬแล้วขอรับ ดูแลโดยพรรคประตูทั้งแปดโดยท่านประมุขพรรคได้แต่งตั้งให้ผู้ติดอันดับท็อปสิบของนักสู้ทมิฬมาช่วยในการดูแลบริหารจัดการเมืองด้วยขอรับ ตลาดประมูลตราผนึกดำ พรรคประตูทั้งแปด ตราตลาดประมูลตราผนึกดำเป็นประเทศเฉพาะของเมืองนี้ที่จัดขึ้นในทุกๆปียังไงล่ะครับ ท่านก็รู้ว่าแว่นแคว้นเขาทมิฬนั้นไม่มีกฎระเบียบใดๆทั้งสิ้น เทศกาลนี้ก็จัดมาสำหรับการประมูลสิ่งของล้ำค่าจากตลาดมืด หากท่านมีสิ่งของล้ำค่ามิว่าท่านจะได้มายังไง พวกเขาจะรับซื้อมันในราคาที่สูงลิ่ว แต่ยิ่งสมบัติล้ำค่าก็ยิ่งอันตรายใช่ไหมล่ะครับ พรรคประตูทั้งแปดจึงเข้ามาควบคุมการประมูลเพื่อทำให้เป็นระเบียบปลอดภัยสบายใจหายห่วงยังไงล่ะครับ แล้วไอ้ลำดับนักสู้ทมิฬล่ะ ทุกๆแคว้นในแว่นแคว้นเขาทมิฬจะมีลำดับนักสู้ทมิฬอยู่ โดยถูกแบ่งตามผู้ชำนาญการ แต่มีเฉพาะเมืองตราผนึกดำเท่านั้น ที่มิที่มีอันดับนักสู้เขาทมิฬของตนเองขอรับ ยิ่งผู้ที่มีลำดับสูงเพียงใด ก็หมายความว่าผ่านการต่อสู้หลั่งเลือดฆ่าฟันกันมาอย่างนับมิถ้วนเลย ยังไงล่ะครับ ทั้งนี้ทั้งตอนนี้ลำดับหนึ่งและสองก็มิมีผู้ใดล่วงรู้เลยว่าเป็นผู้ใดกัน เพียงแค่ลำดับสามก็มีพลังสูงถึงมหาจักรพรรดิแล้วขอรับ ทั้งผู้ที่มีลำดับสามยังเป็นนักไตรเวชศาสตร์ที่เก่งที่สุดในแว่นแคว้นเขาทมิฬแล้วขอรับ ผู้คนขนานนามเขาว่ามหาจักรพรรดิแห่งยา ท่านฮั่นเฟิง ฮันเฟิง เหลียวมันจะมืดค่ำกันเสียก่อน ค่อยพูดกันหลังจากเข้าเมืองแล้วเถอะนะขอรับ อาจารย์ครับ ข้าคิดว่าคงถึงเวลาที่ข้าจะต้องบอกบางสิ่งให้แก่เจ้าได้รู้ไว้แล้วล่ะนะ ก็จบตอนที่ เก้าสิบแปด ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Read Manga ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ